ร่างกายแข็งแรง ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นที่รักของทุกๆคน ครับ
เอ้ยโอ้โหสั้นจังขอบคุณครับ
ให้ลูกเป็นคนดี
ครับ
ตั้งใจเรียน
ครับ
แม่รักลูกนะ
โอเค ก็
บ๊ายบาย
ยังไม่จบใจเย็น
หนูก็อยากบอกแม่ว่าขอให้แม่มีความสุขในทุกๆวัน หนูก็รักแม่เสมอถึงแม้ว่าหนูจะแบบไม่ฟังแม่บ้างแต่ว่า ก็รับฟังตลอดแต่แค่ สถานการณ์ตอนนั้นอารมณ์อาจจะพาไปก็ขอโทษแม่ด้วย
ป๊าป๊าหม่าม้าแล้วน้องดิวก็จะเป็นกำลังใจให้เฮียแล้วคอย support เฮียเสมอลูก รักนะครับ
รักรักเหมือนกันครับ
ชุด
นอน
ไม่
ได้
นอน
บาย
จะ
คู่
ดี
แบบใหม่แบบสับ
เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักของคุณแม่ เราก็จะมีแต่สิ่งดีๆโดยเฉพาะชุดของเราในวันนี้ก็เป็นชุดแม่ เนาะ <laughs> วันนี้ชุดนอนไม่ได้นอนของเราก็จะไม่มีบทลงโทษใดๆเพราะว่าเราจะมีแต่มวลความรักเต็มไปด้วยความสุขของห้องนอนแห่งนี้ อะถ้าพูดถึง แม่ เดือนสิงหาคมเราก็จะรู้กันแหละว่าเทศกาลของวันแม่เนาะสี่หนุ่มมีภาพจำหรือว่ามีความทรงจำดีๆอะไรเกี่ยวกับคุณแม่เล่าให้พี่ฟังหน่อย พี่แจ้งครับมีอะไรบ้าง
ก็ของผมก็ ความทรงจำที่อยู่กับแม่ก็ผมโตมากับแม่ในทุกๆวันนะครับ แม่เลี้ยงมาก็ตั้งแต่เด็กแล้วแม่ก็เป็นคนเอาใจใส่ลูกอยู่เสมอครับถึงบางทีอาจจะแบบดู เยอะไปหน่อยแต่เขาก็พูดมาด้วยความหวังดีครับก็รู้ตลอด
น่ารักคนแรกพี่แจ้งไปอ่ะพี่พอดบ้างครับความทรงจำกับแม่
ก็อยู่กับแม่มาตลอดครับก็สิ่งที่ประทับใจเลยก็คือเขาขับรถไปส่งผมไปรับไปส่งผมตลอดครับไม่ว่าจะดึกแค่ไหนเขาก็ไปได้ครับ
คุณแม่น่ารักอีกหนึ่งคน พี่วินเนอร์ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ถ้า ความรู้สึกกับแม่นะครับก็รู้สึก ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกมาครับเพราะว่าแบบมาก็ไม่ว่าผมจะไปซ้อมบาสที่ไหนกับน้องมาก็ไปส่งไปรับอะไรประมาณนี้ทุกรอบแบบ อยากเล่นอะไรอยากเรียนอะไรก็สนับสนุนเต็มที่หมดเลยครับ
พี่วินเนอร์ อ่ะพี่บีบานยิ้มรอแล้วครับน่าจะมีความผูกพันความทรงจำเกี่ยวกับแม่แบบน่ารักน่ารักเลย
ครับก็ รักมามากครับ แล้วก็ ม้าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าปากไม่ค่อยตรงกับใจ ก็ ปากพูดแบบว่าไม่ต้องการความรักอย่ามากอดอย่ามายุ่งด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าความจริงก็อยากให้กอดครับ แล้วผมก็กอดตลอด
นี่ของพี่บีบา และแม่อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ในบ้าน SCHOOLDIO ของเราอีกหนึ่งแม่ อยากจะบอกอะไรกับแม่คนนี้บ้าง แม่ทุนหัวคนนี้นางฟ้าแม่ทุนหัวของเรา
เริ่มจากน้องจอแจ้งเลย
พี่แจ้งครับ
ครับก็ ตั้งแต่เข้ามา
<laughs>
ตั้งแต่เข้ามาในค่าย SCHOOLDIO ก็ มีแม่ดูแลตลอดถึงแบบบางที ผมอาจจะดื้อไปบ้าง ก็ จะให้น้อยลงนะครับแต่ก็จะพยายามทำหน้าที่แล้วก็ตั้งใจกับทุกงานให้แม่เสมอครับผม
คนแรกนี่เริ่มคอละ
<laughs>
พี่พอดครับ
ครับเหมือนพี่แจ้งแต่ว่ารักแม่มากครับแม่อบอุ่นกับผมกับพี่ๆเสมอครับมีอะไรรับฟังกันตลอด
พี่วินเนอร์ครับ
ก็อยากจะบอกว่า อาจจะทำตัวดื้อไปบ้างแต่ว่าก็จะดื้อให้น้อยลงครับแล้วก็ เรามันผู้ชายเนาะครับแบบเราเด็กผู้ชายเราก็ต้องมีดื้อบ้างเพราะว่าถ้าเราเนียบทุกเรื่องมันก็ไม่ใช่เด็กผู้ชายที่สมัยวัยรุ่นเขาเป็นการก็ขอบคุณกันมากๆที่ช่วยพวกผมในทุกๆเรื่องครับครับ
พี่บีบาสครับความหวังของหมู่บ้านแล้วนะตลอดเลย
ก็ผมอยากจะบอกก่อนเลยครับว่าผมไม่เคยดื้อครับ
มองบนเสียจัด
ก็รู้สึก ขอบคุณมากครับก็อยากจะบอกเขาว่าขอบคุณแม่มากที่ เห็นถึงบางอย่างในตัวผมเห็นถึง potential เห็นถึง ความสามารถ ที่ผมสามารถจะเป็นได้ แล้วก็ ขอบคุณที่คอยสอนกันมาโดยตลอดนะครับก็แม่อาจจะเรียกว่า บ่นแต่ว่าสำหรับผมผมไม่ได้เรียกว่าบ่นครับเพราะว่าการที่แม่ คอยสอนมาเนี่ยคือแม่หวังว่าอยากจะให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น ครับแล้วก็ รักแม่นะครับ
ซึ้งเลยจะมีคนร้องไห้นะ
ร้องไห้แล้วหนึ่ง
บอกเลยวันนี้เทปนี้เป็นแต่พลังงานดีๆเราจะเรียกพลังงานดีๆปึ้ง <laughs> ดึงมูดเลยดึงมูดเลยอ่ะอีกเรื่องหนึ่งละกันมีเหตุการณ์ไหนที่ด้วยความที่เมื่อกี้ที่พี่วินเนอร์บอกเนาะว่าเด็กผู้ชายก็อาจจะมีซนบ้างหรือว่ามีดื้อบ้างตามภาษาเด็กผู้ชายมีเหตุการณ์ไหนของทั้งสี่หนุ่ม อยากจะขอโทษคุณแม่แล้ว อาจจะพูดไปบ้างหรือบางคนอยากยังไม่มีโอกาสจะได้พูด มาจากเราเริ่มทางนี้ก่อนดีกว่าพี่บาส
ครับก็อยากจะขอโทษแม่ว่าบางครั้งอาจจะพูดไม่ดีกับแม่เพราะว่า ก็แสดงความรู้สึกออกไม่เก่งเหมือนกันครับแต่ว่าในใจลึกๆแล้วเนี่ย ก็รักแม่มากๆนะครับรักมานะ
พี่ WINNER ต่อเลยครับ
ครับก็อยากจะขอโทษมาบางทีว่าอาจจะแบบเป็นคนพูดเร็วหรือว่าพูดไม่ค่อยคิดบ้างบางทีหรือว่าแบบก็อารมณ์ตอนนั้นมันอยากพูดไปเลยอะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะพูดไม่ดีบ้างอาจจะดื้อบ้างก็ขอโทษนะครับมาแต่ว่ารักมามากๆครับ
พี่พอดครับ
ครับอยากจะขอโทษว่าบางทีก็อาจจะอารมณ์เสียอาจจะโมโหหิวไปบ้าง อาจจะมีพูดไม่ดีใส่ก็ขอโทษแม่ด้วยนะครับรักแม่เสมอครับ
แจ้งครับ
อยากขอบคุณแม่ที่ว่าถึงแม้ผมจะ ไม่ฟัง ไม่ ตอบโต้ด้วย หรือว่าอาจจะแบบเมินไปบ้างในบางคำพูดของแม่ แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของแม่ ผมก็รับฟังตลอด แต่แค่ว่า อาจจะไม่ได้ มีท่าทีที่ว่าอาจจะรับฟังแต่ว่าเก็บมาคิดตลอดครับ แต่ก็อยากขอโทษแม่เหมือนกัน
ความรู้สึกของทั้ง4คนนะครับ อุ้ยก็มีเด็กผู้ชายเนาะมีมุมอ่อนโยนบ้าง ยากนะที่จะแบบเห็นมุมแบบนี้ของแบบเด็กผู้ชายในวัยนี้ แต่เราก็ได้เห็นกันในรายการชุดนอนไม่ได้นอนของเราอ่ะวันนี้ถ้าเราจะพูดแค่ในห้องนอนนี้ ก็คงจะไม่ธรรมดา เราอยากจะให้4หนุ่มทั้ง4คนเลยโทรหาคุณแม่ บอกรักคุณแม่ก่อนเข้านอน อยากจะบอกอะไรกับคุณแม่ ส่งคุณแม่เข้านอน2ภารกิจที่น้องต้องทำวันนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ช่วงเทศกาลวันแม่นี้ครับ โทรหาคุณแม่ และถามคุณแม่ว่าแม่ครับ มีอะไรอยากจะบอกผมหรือเปล่า และข้อ2ครับ ให้น้องๆทั้ง4คน อวยพรคุณแม่ในเทศกาลวันแม่ อยากจะบอกรักหรืออยากจะบอกฝันดีหรืออยากจะบอกอะไรคุณแม่ ตอนนี้สามารถบอกได้เลยนะครับ ในสายโอเค
ครับ
อ่ะ ให้ใครเริ่มก่อนดี
พี่บีบัตครับ
โอ้ได้ออก ดีกว่า
น้อยออก น้อยออก เอาจุดไหมมันน้อยนี่แจ้งคนแรก คนสุดท้ายคนสุดท้าย
มาคนที่2พี่ WINNER ใช่ไหมครับ คนที่3พี่พอสและคนที่4พี่บีบาร์อ่ะพี่แจ้งครับมาคุณแม่เดี๋ยวเอาไมค์ตรงนี้พี่แจ้ง
ครับ
อันแรกนะแม่ครับมีอะไรอยากบอกผมไหม
เดี๋ยวร้อง ต้องฮึบก่อน
เห็นไหม
สรุปไม่รับ
อันนี้เปิดลำโพงยังลูก
ไม่ครับ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
ฮัลโหลครับคุณแม่
ว่าไง
ใกล้ถึงเทศกาลวันแม่แล้วมีอะไรอยากบอกหนูไหม
อุ้ย หนูต้องบอกแม่ปะครับ
แม่บอกหนูก่อน
อ้าว ก็ ให้บอกใช่ไหมหรือให้ขอ
ก็อยากขอพรแม่ใกล้ถึงวันเกิดเอ้ยใกล้ถึงเทศกาลวันแม่แล้วไง
อ๋อ โอ้ยสำหรับหนูอ่ะหนูเป็นเด็กดีเสมอลูก ตั้งแต่เด็กแล้ว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแจ้งทำอะไรประสบความสำเร็จทุกอย่าง แม่เชื่อแบบนั้นนะ อืม มันไม่มีอะไรมากมายแม่ให้พรหนูตลอดอยู่แล้วก็คือบุญรักษา พระคุ้มครองเทวดาปกป้องหนูนะลูก อืม เป็นไงซึ้งป่ะ <laughs>
โอเคโอเค
ฮะ
แจ้งบอกแม่หน่อยครับ
แล้วไงอ่ะ
ก็
แล้วแม่ขออ่ะ
อยากบอกแม่เหมือนกัน
อืม
ห้ามคำ emotional
ทำไมอ่ะ
no
ก็ขอให้แม่มีความสุข
มันเรื่องจริงมันเรื่องจริงเวลาแม่พูดกับหนูอะเห็นไหมมันจะซึ้งเห็นป่ะลูก อืม
แจ้งอย่าบอกเลย
เคยแล้ว
หนูก็อยากบอกแม่ว่าขอให้แม่มีความสุขในทุกๆวัน
อืม
หนูก็รักแม่เสมอถึงแม้ว่าหนูจะแบบไม่ฟังแม่บ้างแต่ว่า ก็รับฟังตลอดแต่แค่ สถานการณ์ตอนนั้นอารมณ์อาจจะพาไปก็ขอโทษแม่ด้วย
อืมอืมอืม
แต่ว่า ก็รักแม่เสมอ
แล้วผมไปเวตลกจริง
ครับ
ครับ
อืม
ทำไม
เห็นไหมซึ้งได้อะ ใช่ป่ะ
ครับ
โตแล้วมันก็แบบนี้แหละ มันก็เป็นตัวของตัวเองไงลูก
ก็โตขึ้นจะหาเงินมาเลี้ยงแม่เยอะเดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อย
<laughs> โอเค
ครับ รักนะรักนะ
เออ โอเคลูก
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
เออเออเออ
โอ้โห คนแรกไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้ยโอเคครับพี่แจ้งพี่แจ้งคนแรกเนาะ โอ้ยซึ้งมาก อ่ะเป็นไงบ้างพี่แจ้งปกติไม่ค่อยได้พูดกับคุณแม่
ก็ ปกติผมไม่ค่อยได้ ปกติผมไม่ค่อยได้สื่อสารทางแบบไม่ได้เป็นคำพูดมากกว่าครับ
อืม
ไม่ได้เป็นการกระทำอะไรเงี้ยครับแต่ก็เหมือนรู้ๆกันแต่แค่ไม่ได้บอกกัน
อืม อืม
ก็พอมีโอกาสได้บอกมันก็แบบ ก็อยากพูดอะครับ
ครับแต่ปกติเวลาแบบอยู่ด้วยกันก็กอดอะไรกันอยู่แล้วใช่ไหมครับอืม อาจจะแบบปากแข็ง
ผมก็ปากไม่ตรงกับใจอะไร
เออ <laughs> โอเคครับมาคนต่อไปดีกว่าครับพี่พอดครับ
พี่ WINNER ครับ
เฮ้ยพี่ WINNER ครับพี่ WINNER พี่ WINNER ครับคนที่สอง
ครับผมเดี๋ยวผมโทรหามาแล้ว
อืมมา อืม
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ครับ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
<laughs> ไม่อันนี้ออกรายการนะมา
ครับ
ครับ ก็ใกล้เนื่องในใกล้วันคล้ายวันแม่แล้ว มีอะไรอยากจะบอกไหมครับ อยากบอกวินเนอร์ไหมครับ
อยากบอกวินเนอร์เหรอลูก
ใช่ครับ
ก็หม่าม้าก็ภูมิใจในตัววินเนอร์นะครับ
ครับ
ก็ขอให้วินเนอร์รับผิดชอบในสิ่งที่ ทุกๆด้าน ขอให้วินเนอร์ประสบความสำเร็จนะครับลูก
ครับผม แค่นี้
ต้องการอะไรครับ
โอเค แค่นี้ก็ได้ครับ แล้วก็
พี่เนอร์บอก
มีเรื่องอยากจะบอกมานะครับว่า ขอบคุณที่เลี้ยงอย่างดีครับ
ครับผม ป๊าป๊าหม่าม้าแล้วน้องดิวก็จะเป็นกำลังใจให้เฮียแล้วคอย support ให้เฮียเสมอลูก
ลองเลยแล้ว
ครับ
รักนะครับ
รักรักเหมือนกันครับ
ครับผม
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกัน
ขอบคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยสองคนผ่านไปขนาดนี้
ตอนแรกไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอได้โทรรู้เรื่อง
ครับพี่ ครับปะ ปกติพี่วินเนอร์ก็ ไม่ค่อยพูด บอกรักอย่างนี้กับคุณแม่สักเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ไว้
เนี่ย
น้ำตา มาจากความรู้สึกข้างใน ล้วนๆเลย
ครับ
โอ้ย อึกเลย
ควันชูเข้าได้นะ
เนี่ย
มาพี่ฮอตครับ พี่ฮอตถึง คุณแม่จะนอน ดึกแล้วแบบนี้ ตอนทิ้งท้ายบอกฝันดีคุณแม่ได้นะ
โอเคครับ
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อัดรายการอยู่นะ
ครับ
ใกล้เทศกาลวันแม่แล้วมีอะไรบอกลูกไหมครับ
มีอะไรบอกลูกไหมครับ
ครับผม
บอกเรื่องอะไรดีอะครับ
ไว้พรไงครับ เนื่องในเทศกาลวันแม่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ลูกอวยพรแม่เหรอลูก
ไม่เดี๋ยวลูกอวยพรแต่แม่อวยพรก่อนไง
อ๋อเหรอ ให้แม่อวยพรอะไรดีอะ
ได้หมดเลยครับ แล้วแต่แม่
อ๋อก็ขอให้ลูกเป็นเด็กดี
ร่างกายแข็งแรง ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นที่รักของทุกๆคน ครับ
เอ้ยโอ้โหสั้นจังขอบคุณครับ
อืม
เอา ครับ
มีอีกไหม
เอาไว้ในใจแล้วกันนะลูกนะ
อ่ะโอเค
อืม พี่ฮอตบอกแม่กลับหน่อย
<laughs> ครับรักแม่ครับ
อืม
ครับผม
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
รักลูกเข้าไหน
รักลูกเท่าฟ้าเลยลูก
โอ้ฟ้าเอง โอเคครับ
เอาอะไรอะเอาจักรวาลเหรอลูกมหาสมุทร
โอเคครับ อุ้ยโอเคครับจะนอนยังครับ
ครับ ยังลูกยัง
อ้าวจะบอกฝันดีซะหน่อย
อ๋อ เอานอนก็ได้ครับนอนก็ได้ครับ
เนอะ แสดงว่าอยากให้บอกฝันดีเนี่ย
ฝันดีครับ
ฝันดีครับ
คุณนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ครับผม
รักที่สุดครับ
จุ๊บจุ๊บ ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่ครับ
น้องสุดน้องสุดก็จะเป็นแนวน่ารักน่ารัก ปกติแสดงว่าบอกรักอ้อนเป็นคน เป็นลูกลูกอ้อนปะเนี่ยเป็นลูกขี้อ้อนใช่ไหมครับปกติ
อ้อนอยู่แล้วครับ
อ้อนอยู่แล้ว
ใช่
คุณแม่แพ้ทางเลยสิอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
<laughs> อ่ะพี่บีบาสครับ
ครับผม
สุดท้าย ถึงคิวเราแล้วครับ อืม นอนอย่างแม่
ไกลแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหล
อันนี้ ถ่ายรายการอยู่นะครับ
ครับลูก
ก็ เนื่องในโอกาสใกล้วันแม่แล้ว แม่มีอะไรอยากจะบอกลูกไหมมามีอะไรอยากจะบอกลูกไหม ขอเป็นภาษาใต้ด้วย
อุ้ย
บอกว่า
ขึ้นซับอีก
ให้ลูกเป็นคนดี
ครับ
ตั้งใจเรียน
ครับ
แม่รักลูกนะ
ครับ
อืม
จึงอะไรอีกครับ
ก็ แค่นี้นี่ แต่แม่พูดได้เลยอ่ะ ก็เป็นคนดีก็โอเคแล้วนี่
ครับ
คนดีของสังคมคนดี จะเกินพอแล้วลูกเอ้ย
แม่รักนุ้ยไหมครับ
รักนะ
โอเคโอเค
ไม่รักพื้
โอเค
อืม
ไม่รักพื้เกิดมาเลี้ยงมา
โอเค ก็
บายบาย
ยังไม่จบเลยใจเย็น
เอา
ก็
เอาพื้
ก็ในส่วนของลูกนะ ลูกอยากจะบอกว่าลูกก็รักม้ามากเหมือนกัน แล้วก็อะไรที่พูดไม่ดีอ่ะก็ขอโทษนะครับ ก็ จะแสดงความรัก กลับมาให้มากกว่านี้ มารำคาญไหมมารำคาญไหม
ไม่อ่ะพ่อแม่ทุกคนก็ต้องการอ่ะ
เฮ้ย โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝันดีป้าเห็นป้าว่าจะนอนแล้ว
บาย ครับมาง่วงแล้วลูก
โอเคครับ
ครับบาย
บ๊ายบายเจอกันต่อเช้า
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่มีสวัสดีเป็นภาษาใต้ <laughs> แล้วพี่บาสพูดภาษาใต้ได้บ้างหรือเปล่าครับตัวเอง
แรงได้ครับแต่ว่าแรงไม่ฉับถึงแรงไม่ฉับ
แรงไหม เรื่อง แรงไม่ชัดเท่าไหร่
ครับผม
<laughs> ปรบมือให้กับทั้งสี่ครับภารกิจสำเร็จซึ้งน้ำตาแตกกันไปตามๆกันเชื่อว่าพี่ๆที่ดูอยู่ตอนนี้ <laughs> แม่ๆที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คงน้ำตานองไปพอๆกันเลยตรงนี้ก็คือแบบว่ากั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยนะครับวันนี้น่ารักมากถือว่าเป็น moment ที่ดีภาพความทรงจำที่ดีในเดือนสิงหาคมนี้ อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้อะไม่อยากไปไหน
อยากแต่งชุดนี้อ๋อ
อยากถอดแล้วอยากถอดแล้ว
อ๋อ
เอาวันนี้ขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ผม
ครับ
ครับพี่ต้น
ก็ถือว่าเป็น moment ดีมากๆ moment พิเศษมากๆที่ ได้เห็นภาพดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในชุดนอนไม่ได้นอนในห้องนอน SCHOOLDIO ของเราแบบว่า ตอนนี้ห้องนอนเราขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและเชื่อว่า <laughs> หลังจากนี้ห้องนอนเราก็จะใหญ่ขึ้น เรื่อยๆด้วยสิ่งที่ พวกหนูเป็นอยู่ทุกวันนี้ดีมากๆแล้วกับสิ่งที่หนูแสดงกับคุณแม่ไปเมื่อกี้ในแต่ละคน ดีมาก ถ้าพี่เป็นแบบว่า พ่อแม่ของพวกหนูทั้ง4คนก็คงภูมิใจในตัวของหนูมากๆวันนี้มันเป็นอาจจะเป็นแค่ จุดเริ่มต้นของเด็กๆทั้ง4คนหลังจากนี้เส้นทาง ชีวิตของหนูมันอีกยาวไกลมากๆแต่พี่เชื่อมั่นในตัวของเด็กๆทั้ง4คนว่า พวกหนูมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ประสบความสำเร็จแน่นอนและขอให้แบบว่า ตั้งใจและน่ารักแบบนี้ไปนานๆ และคนที่จะ ภูมิใจมากๆที่สุดนอกจากตัวของพวกหนูเองก็คือพ่อกับแม่ของหนู ที่เฝ้าดู พวกหนูอยู่เก่งมาก
ครับ
เติบโตไปด้วยกันพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีเข้าได้นะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในห้องนอนของเรานะครับผมวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับทั้ง4คนเก่งมากคร
ครับ ใช่
คร
ครั
บั
บ
ับ
เรียกว่าเป็น moment ที่น่ารักและก็พิเศษมากๆครับสำหรับเทปนี้ครับก็ฝาก support น้องๆต่อไปด้วยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับ SCHOOLDIO Official YouTube Facebook TikTok Instagram X นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยแชร์ข้อมูลดีๆหรือว่าแชร์เรื่องราวดีๆนะครับฝากติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ ของผลงานของน้องๆอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ support ทุกๆคนด้วยทุกๆคนในค่าย SCHOOLDIO สัญญาแล้วก็ อยากจะบอกทุกคนว่าจะตั้งใจทำทุกผลงานออกมาเสิร์ฟแฟนๆอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีคร
คัรับ
บ